สวัสดีค่ะ สบายดี สวัสดีพี่ๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเกสาวผู้ไทย channel ตอนนี้ก็คือยังอยู่แถวแถวทะเลนี้นะคะ อยู่ทะเลพัทยา คือเราว่าจะข้ามไปเที่ยวที่เกาะล้านวันนี้ แต่ว่ายังไม่มีชุดใส่ มาเลือกชุดกันนะคะ พี่ๆก็ช่วยเลือกหน่อยนะ ชุดไหนสวย พี่ๆคนดูทุกคนค่ะ วันนี้จะมาเลือกชุดอยู่ที่ นี่ นี่หน้าทะเลเลย ชุดไหนเนาะว่าชุดอยู่ในร้านเขาเยอะมาก อืมเอาชุดไหนดีคะ อันนี้เพิ่งเข้ามาเนาะ อันนี้มันเป็นกระโปรงยาวอะ เอาบิกินี่ไหม <laughs> อ่ะชุดนี้ก็สวยอะ
มาเดี๋ยวเอาเก้าอี้ไปไว้ร้านนู้นนะมา เดี๋ยวแกไปนั่งด้วยก็ได้เพราะว่าตอนแรกพวกมันจะมาที่นี่ฉันเหนื่อยอ่ะเหนื่อยก็มาวิ่งเข้าร้านนี้
มาเลือกชุดช่วยหน่อยค่ะ เออแบบนี้ก็สวยนะคะ
ฉันก็เลยชวนพวกมันไปนั่งร้านเก่าเราแล้วก็จะได้เข้าห้องน้ำร้านไอ้แดนได้
มันเป็นกระโปรง กับกางเกงเอ้ยมันเป็นกางเกงเนาะกับชุดตัวนี้
เอาทำไมอ่ะ
นะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่เหมือนก่อน
ทำไมอ่ะ
เห็นชุดอยู่ไหมคะ เขาเห็นชุดหนึ่งมันเป็นแบบลายตองแตงนะ
ใช่สีชมพูหรือเปล่า
อ๋อสีขาว มันต้องสีฟ้าบ่
เปิดเพลงดังไม่ได้แล้วเหรอ
ชุดแบบไหน
เอาเด้ตัวนี้มีเสือคลุม
อืมงามเลยแบบนี้ก็ อันนี้สีดำ สีนั้นนะเขามากงามอยู่บ่สีนี้มีเคยมีแล้วอ๋อแบบนี้ก็งามเลยเนาะ สีดำ มันมีกางเกง <laughs> บิกินี่ ให้ใส่ชุดไหนอ๋อแล้วก็มีผ้าพันด้วย
นี่เด้นี่ได้งามเอ้ยน้ำกระโปรง
ไหน
สีจะเบิ่งอันนี้
นี่ งามเนาะ
ก็ไม่เก็บเลยก็เอาแต่เก้าอี้ไปไม่
อืม
งามแฮง
เอาอะไรทั้งนั้น
ชุดนี้สวยไหม
เออเก้าอี้ก็ขึ้นรถเลย ไม่งั้นก็ฝากที่ร้านของไอ้นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยแวะไปกลับไปเอา
สวยไหมคะ
เขาจะครับโคตรกับผิวเลย
อยู่ที่นี่เหนื่อยนะ
โคตรครับผิวเลย
อืม
เนาะ
เข้าเอ้ยน้ำนะสีใดก็เข้าโอ้ยเห็นเก๋อยู่บ่นี่สามสาว
เรื่องหวยงามไหม
เอาชุดไหน
งามอยู่
โชว์หลัง
แต่ไม่มีงบไม่เอา
โอ้ยเจ็บท้องเลย ปวดท้องอ่ะ
ก็ฉันก็กะว่าจะให้ลากพวกมันไปนั่งร้านไอ้แดนนั่นแหละเข้าใจเปล่า
ชุดนี้ก็สวยจริงๆแหละ แต่ว่ามันสีฟ้ามันจะสวยกว่า
อุ้ยสีดำเองงาม
แต่ว่าถ้านั่งร้านแดนเงี้ยเลิกเที่ยงคืนตีหนึ่งก็เลิกได้แล้วไงเพราะร้านอาหารอ่ะเขาปิดกันเร็วไง
สีดำงามบ่ อืมงามได้งามอีหลี อ้ายอ้ายถ่ายให้นะ จับกล้องให้นะ
เปิดยัง
อืม เปิดแล้วพี่เฮาอยู่พี่อ้ายหันกล้องมาพี่ เห็นเฮาบ่กดปุ่มมันสองอันนะ
นั่งแถวนี้เหนื่อย
มันก็
เดินเข้าเดินออกอยู่นั่น
งามมันเป็นไง
อ๋อ
วันธรรมดา
มันสีดำมันบ่อยากเข้า อยากได้สีฟ้า
ก็ถามเขาว่ามีสีผ้าไหมแบบนี้ แต่งามอันนี้กระโปรงนี่งามนี่นี่ก็งาม
อืม
จะไปย้อนความหลังย้อนวันวาน
อืมอืม
ใช่
มาค่ะมือกล้อง
เออเกสรแบบ
ให้เป็นมือกล้อง
แบบนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ
มันก็น่ารักอยู่ แต่มันเหมือนไปเที่ยวทะเลเหรอนี่
ถ้ามัน work พี่ผมคงไปนั่งแล้ว
ชุดนี้ก็สวยอยู่ค่ะ
บอกถ้ามัน work พี่ผมคงไปนั่งแล้ว
อ๋อ มันเป็นชุดนะ มันไม่ใช่กระโปรง
คนนำนั่นฉันเป็นคนนำก่อนเห็นไหมล่ะ
นี่นี่นี่ ก็โอเค
เขาเคยเหรอนั่งข้างข้างถนนแบบนั้น
อันนี้ หรือเอาแบบนี้
นู่นแหละพวกที่นี่ข้ามไปข้ามมาเข้าร้านที่อยู่นั้น แล้วไง ลำลำโพงหอยเบลใช้ได้ป่ะ
อืมแบบนี้แล้วว่างามนะเออ
แบบนี้เท่าไหร่
แบบนี้เสื้อตัวเดียวสองห้าค่ะกางเกงสามห้ามีหลายสี
กางเกงเท่าไหร่นะคะ
มันจะยุ่งยากตรงนั้นแหละถ้าไม่เอา
กางเกงสามร้อยห้าสิบ
อืม
ลำโพงนี้ไป
เสื้อนี่มันนี้กับอันนี้เหรอ
มันจะยุ่งยากตรงนั้นนะเบลมัน
เออแค่เสื้อ
อืมอันนี้เราว่าคู่กันนี่ใช่เหรอ
ยกลำโพงให้เนี่ย
ก็สวยอยู่นะพี่น้ำ
หนักกว่าตัวนี้เยอะตัวนี้
อืมหนูเห็นตัวนั้นอะมันเหมือนกันหรือเปล่า
ตัวไหน
แต่ร้านไอแดนมันก็มีเพลงของมันอยู่แล้ว
นี่นี่นี่ฝั่งนี้ นี่นี่ ตัวนี้แหละ อืม
จับแล้วมัน
นี่แหละหนูว่าสวย สวยไหม
สามร้อยบาทนี่
แค่เสื้อเหรอ
ยังมีหัดบาท
อืม
บอกจุ๊บจุ๊บ
สีขาวสวยไหมอะ
นั่นนี่สีขาว
สีขาว สวยไหมคะ พี่ๆคนดูช่วยเลือกชุดให้หนูหน่อยนะ <laughs> ชุดนี้ได้ไหม โอเคไหมคะ ชุดนี้ได้พิมพ์หนึ่ง
ไปเบิ่งร้านแท้ผมก่อน
<coughs> นั่นมันสีฟ้าเนาะ มันงามก็เอาแล้วนะ หรือว่าไปเบิ่งกันบ่
ยังไปห้ามพอมแป๊บเดียว
อืม
แล้วก็ละมากมาเลย
เฮาจะว่าตัวนี้ก็งามว่าว่างามอยู่บ่กับตัวที่แบบว่ามันมี มันมีอันผ้ามาตัวใด
ตัวนั้นนะเจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวมัดแอวนะ
เท่านั้นเพราะว่าไปนั่งตอนนี้ไม่
เจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม
ได้เพราะร้าน
โอ้
พอๆกันกับอันนี้แหละ
เปิด
เจ็ดร้อยห้าสิบพุ่นนะ แพงอยู่
แล้วก็ไม่
อัน
อัน
เห็นจะมี
นี้แล้วอันนี้
นี้เท่าไหร่
เพลงอะไรก็แค่ไป
ฮอดบ่
ขอถามก่อน
สามร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ
ที่ฉันบอกให้ไปนั่งที่นู่นอ่ะสั่งน้ำคูน้ำแข็งอ่ะเขาก็จะมี
สามร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ เจ็ดห้าสิบ
ถามแล้วเหรอ อ่ะ อันนี้เท่าไหร่คะ พี่คะ
ค่ะอันนั้นสามร้อยห้าสิบกางเกงสามร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อย
ถ้าตัวสั้นอย่างเงี้ยสองร้อยห้าสิบเห็นปะด้านหลังเราจะมี
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวยาว
โอ้ ค่ะ
ใช่
สามร้อยห้าสิบ
ตัวยาวมันก็จะทรงคล้ายๆอย่างนี้
ชุดตัวนั้นก็บ่ดีกว่าเบอร์
อืมจะได้
ค่ะ
ตัวนี้เขาใส่ได้แล้วมันเชย
มึงคุยเขาเยอะว่าดูว่า
เขาใช้หลายบ่
ถ้าตัวยาวจะประมาณนี้อ่าแต่ทรงเดียวกันแต่อันนี้เป็นสีครีม
ค่ะ เขาเจ้าใส่หลายบ่นี่เอ้ย
มันก็ซื้อแล้วแต่เลยมาก
บ่ไปเลือกเบิ่งก่อนปะย่างไปอีกก่อน มาทุกคน
เอาของงานเฮ้ย
แต่ว่ามันมันไม่แนบกับหน้าอก ถ้าหรือว่ายังไงอะหรือว่าเอาเข้าได้อีกไหม
บ้าน สีชมพูก็มีนะ
เราบ่ค่อยมักมัน
บ่งามกูว่าเอ่ย
มันบ่ดึง
สีดำ
อืม ก็บ่โวยได้ทางหน้านี่
อันนี้ไม่ชอบมัน มันไม่ดึง <laughs> มันไม่ดึงเข้ากันเท่าไหร่
นี่บ่ได้โป๊เลย
อืมตัวนั้นก็งามละ
อันนี้ก็บ่โป๊ อันนี้ก็
เอ้ยเอ้ยว่างามบ่
อืม ตื่นจากหมวยแม็กสีดำคนว่า
ใส่กระจกนะเป็นยังมั้งไหม
มามามาเนี่ย
เซ็กซี่ขนาด
บะมันคือลำบาก
บางบ่ แล้วชุดแบบธรรมดานี่
ก็อิ๋วอ่ะมันก็พูดอยู่ว่ามันจะชวน
ธรรมดาอันนี้
ตัวนี้ก็งาม
งามบ่
เพราะสั่งอาหารอะไรมันง่ายไงสั่งร้านฝรั่ง
ชุดนี้
ตัวมันบิกินี่
อ๋อมัน
ไม่ต้องมา
ชุดทะเล
ฮะ
มาหาให้อีก
ธรรมดานะ
อ๋อใช่บิกินี่บิกิโน่ตัวไหนเขาเรียกว่าบิกินี่
ยิ่งแบบไปนั่งได้
ตัวนี้มัน
แบบนี้ใช่ไหมอ่ะ
ตรงนั้นอ่ะฉันไป
โอ้ยเขาก็มีชุดธรรมดาก็คล้ายๆคืออันกางเกงในกับเสื้อซ้อนแล้วก็ <laughs> เอาอัน
เออเดี๋ยวเอามามัดเธอจะซื้อ
อืมบัดแพงกันเนาะ
ไม่ให้ไงอยู่ตรงนี้ฉันเหนื่อยพวกมันก็รู้พวกมันก็เลยนัดกันไป
เอามาขายต่อ
เขาเก็บเงินเฮ็ด เฮ็ดนั่นเองโรงงานผลิตเสื้อผ้าเอง
เลิกได้
ตอนนี้คือตัดสินใจยังไม่ได้เอา <laughs> เพราะว่ามันอยากสูงแล้วค่ะ เพราะว่า มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะพี่ๆ เดี๋ยวไปดูอีกร้านหนึ่งก่อนค่ะ ว่าจะใส่ชุดแบบไหน นี่มาถึงแล้วค่ะ สีไหนเนาะ
ก็น่าลงข้างล่าง
นี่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 
สีเลย
นี่
ใส่
เออสีขาวก็สวยนะ
งามสีฟ้าก็มีได้จะบอกว่าจะได้สีฟ้านี่เด้
งามบ่ เออเอองามอยู่ได้สีฟ้านะ งามบ่ยาย
สีฟ้าเอาสีฟ้า ฟ้า
จะกล้าใส่ไหมเนาะไปแล้วเนี่ย
อันนี้ก็งามแล้ว
ฮะ เออสวยอยู่
มันเป็นเพราะมีอันนี้ฮัดไปสิ
อยู่เด้จ้ะ นี่นี่นี่
หืม ดูได้
สีขาวเด้
อืมสีขาวอันนี้
โอ้ยฮัดอัน
อีโบ
ติง
ไปไหนแล้วชุดเท่าไหร่คะ
นี่ประมาณนี้นะชุดร้านนี้ ตัวนั้นก็ได้ตัวสีฟ้านะ แต่ว่าซื้อบาน้ำอี เฮ้ยเมื่อยเด้
อันนี้ฟ้าอันนี้นะมั้ง
แม่ค้าคะ
ฟ้าตัวใดงาม
เนาะ
เออ แต่สีอันนี้มันเรียบเนาะอันนี้นะ
ชอบแบบไหนจ๊ะ
อันนี้ชุดชุดเท่าไหร่คะ
ชุดนี้เท่าไหร่
สี่ร้อยแปดสิบค่ะ
อ๋อ
สี่ร้อยแปดสิบ
แบบนี้เหรอคะ
ค่ะ ราคาเท่ากันค่ะ
เป็นชุดได้ชุดได้
หมดเลยใช่ไหมคะ
เออ มีบางอย่างแพงกว่า
อันนี้ได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะสี่ร้อยแปด
ค่ะได้ทั้งหมดเลยค่ะ
อันนี้ไล่ทั้งเช็ดเลยใช่ไหมคะ
ทั้งเซตเลยค่ะลูก
อ๋อค่ะ
โอ้ย
สี่ร้อยแปดสิบอันนี้ก็พอฟัง
สีแดงแซ่บนะ
เออ สีแดงไหมพี่น้ำ
เป็นสีแดงไงนะ
อันนี้ลดได้เท่าไหร่ล่ะคะ
อืม เป็นสี่ร้อยห้าสิบค่ะลูก
ลดได้สี่ร้อยห้าสิบก็สวยนะพี่น้ำอันนี้ เนาะ
สีฟ้าก็งามสีขาวก็งาม
แต่สีนี้ เอ้ยเปล่าบ้าง
ลองไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ ลองไว้ได้ค่ะ
มีอะไรนะ นี่สวยไหมเคจะเอาชุดนี้ดีกว่า สีฟ้า
อยากดูตัวนี้จัง อยากดูสีแดงจัง
มีมีกระจกไหมคะ
กระจกเหรอ
สีหวานเยอะ
กระจกหายไปแล้ว ลุงเอาไปไว้ไหนหนอ
กระจกใหญ่ๆอ่ะ
ไม่รู้ลุงเอาไปซ่อนไว้ไหนแล้ว
อืมแก้วตัวนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบยังพอฟังจังหน่อย อืมยายน้ำเลิศคักอีหลียายน้ำนี่
มันตัดนะ
อืมสลัดตัดสลัดตัดตะเลย
อ่าแล้วเหมือนกัน
เออมันมันบ่มีผ้าบังเนาะ
มันมีที่รถ
ผ้าเหรอ ผ้าสีแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีค่ะ ป้าหาให้
หรือว่าสีชมพูดีไหม
นี่เป็นยัง
โอ้มีทาง
อืมมีผ้าด้วย
ได้ไหม
อือหือ
เป็นแบบซีทูมันจะสวย
โอเคเนาะโอเค
นี่ก็ได้
เอาชุดนี้ชุดนี้ นี่ชุดมาแล้ว <laughs> ได้ชุดมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้ป้าเขาลดให้สี่ร้อยห้าสิบนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปเที่ยวกัน เที่ยวทะเลกันค่ะ ใส่ชุดนี้แหละ <gasps> บิกินี่พะนะ <laughs> ไปเนาะทุกคนเฮากะสิเดินทางไปต่อกันเลย เพราะว่าชุดเฮากะเริ่มมาแล้วเลือกได้แล้วเนาะเดี๋ยวสิเดินทางข้ามทะเลไปเกาะกันต่อไปเกาะล้านเนาะ ไปพี่ๆกะ ไปพี่ๆช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ให้เก๋ด้วยนะคะด้วย การ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณา ไว้เจอกัน อี พี ต่อไป <laughs> เที่ยวกันที่เกาะล้านนะคะ